สวัสดีนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ นี่คือช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ น้องๆ ทุกคน บ่ว่า FC อยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศหรือต่างประเทศ เข้ามารับชมมื้อนี้นักล่าเห็ดก็ได้มาหาเห็ดแป๊บหนึ่งตามชื่อช่องนะครับเนาะ ยินแต่ว่าเห็ดปวกออก เห็ดปวกออก เห็นทั้งเฟซทั้งไลน์เพิ่นลงกัน เป็นจังได๋ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ด
โอ้ย เป็นไง เห็นดอกหนึ่ง
มาเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่ออกมาฮอดพี้เป็นนะครับ เห็นบ่นี่
มา มา หมาน หมาน หมาน
พี่ครับ พี่ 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 พี่
มาเก็บเห็ด โอ้ย โอ้ย เก็บกันเด้อ
เก็บ เก็บ
ต้นนี้ก็มาน่ะล่ะ ย่างจนอ้อมป่า โอ้ย
เก็บเฒ่า เก็บ เก็บ เออ ดึงเอาจังซั่นละเฒ่า บ่ต้องไปสับ
เฒ่าแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ ดึงเอา มาเก็บเห็ดนำกัน ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว อึด
มันหายาก
มันแหลก มันอึด
มันหายากนะครับ มันหายาก ยายหนูเป็นคนเก็บ นักล่าเห็ดเป็นคนถ่าย
เอาคือผู้เก็บ ถือว่า
ยายหนูเป็นคนเก็บ นักล่าเห็ดเป็นคนถ่ายนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ
ถือว่าโชคหมานค่ะมื้อนี้
โอ้ สวย สวย สวย
ว่ามันสิบ่ได้แรง
สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม
เพิ่นเก็บจูมนี้เบิดล่ะ บ่บะ บ่เฒ่าก็บ่มาเนาะ
เดี๋ยวนะครับ มันยังหาง่าย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ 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 มาเก็บเห็ดเด้อ มาเก็บเห็ดเด้อ กว่าจะได้มา ชื่อว่าเป็นนักล่าเห็ด ย้อนตอนเป็นเด็กเล็ก ไปหาเห็ดกับแม่ แม่ว่าอย่าไปในป่ายุงมันหลาย
โอ้ย มีอารมณ์เก็บเห็ดเลยพี่น้อง เพลงแบบ
ตัวผมกะบ่ยอม แอ่วไปจนได้ ไปฮอดป่าเห็ด แม่เพิ่นก็เลยสอน ให้ผมนี่จื่อจำว่าเห็ดตัวใดกินได้ เห็ดนั่นมันมีหลายชนิด คู่แฝดของเห็ดมันก็มีทุกชนิด ยกตัวอย่างเช่นเห็ดละโงก มันก็มีเห็ดละโงกหิน โอ้ นั่นคู่แฝด คู่แฝด เอามาให้เบิ่งเนี่ยคู่แฝด
โอ้ย ลงดีใจว่ามันสิได้
นี่ก็คือคู่แฝดของเห็ดปวกเด้อพี่น้อง แม่ผมสอน แม่ผมสอนว่าอย่าเก็บมากิน ถึงแม้ว่ามันจะออกอยู่ใกล้กัน ห้ามเก็บนำมารับประทาน ทำอาหารกินกัน มันจะเบื่อ มันจะเมา เดี๋ยวตายโลดนะครับ ถ้าไปหาหมอบ่ทัน ล้างท้องบ่ทันก็ตายอีหลี เห็นแต่ข่าวเพิ่นลงในทีวี เห็นแต่ข่าวเพิ่นลงในทีวี ย้อนว่าเก็บเห็ดผีเบี้ยมากินเลยตาย จบ <laughs>